สวัสดีครับผมช.วัชรพลนะครับ คลิปนี้พาคุณผู้ชมมาดู ที่เทของทีมงานยายนางกันอีกเที่ยวหนึ่งหรือว่าอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็หลังจากวันนั้นมาก็ รู้สึกว่าจะห่างหายเป็นอาทิตย์เลยนะครับ ที่ไม่สามารถจะวิ่งงานได้นะ เนื่องจาก ฝนถล่มนะครับ ฝนติดติดฝนกันนะครับ เป็นอาทิตย์เลยนะครับ มาดูร็อกครับร็อก โอ้ที่เดียวกันเลยครับ <laughs> อ้าวยกเลยครับยกเลย ไม่มีคันไหนเกินกองดินกองนี้มาได้ครับ โอ้ดินสวยอยู่นะครับนะ เป็นดินคูสะหรือว่าดินคันสะนะครับ ขาไหม แหม อุปกรณ์เขาครบดีนะครับฝาครอบเครื่องอะไรก็อยู่ อือ อ่า เดก้าคันรอเสี่ยเพชรก็จอด เหมือนเดิมนะครับวันนี้เสี่ยเพชรไม่วิ่งงาน ไม่วิ่งดินนะครับแต่ว่าขึ้นขับรถไถ อยู่กันกับ KUBOTA L ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับแต่งหล่อ เสี่ยเพชรทรัพย์ทวี ดินด่วนราชาเงินสดครับ ทาง ยังไม่อยู่นะครับ ยังไม่อยู่ตัว วันนี้ก็เป็นวันที่แดดออกวันที่สองนะครับเมื่อวานแดดออกทั้งวันนะ แต่ว่าหน้างานก็จะเละๆนะครับ แต่เพชรบอกว่าใช้น้ำยา พี อี สีแดงนะครับฝาแดง น้ำยา พี อี ฝาแดงนะครับในการกัดล้อนะครับกัดสีกระทะล้อนะ เพราะว่า งานนาเนี่ยมัน มันจะทำให้ล้อเป็นสี สีดำๆนะครับ เป็นคราบน้ำนะครับ อืม น่าจะดันหรือว่าทำงานด้วยกระต่ายสอง เน้นไปที่ความเร็วนะครับ แต่ว่ากำลังก็จะลดลงตามเกียร์ที่สูงขึ้นนะครับ แต่ว่าตอนนี้ถ้าเป็นรถคูโบต้าผมชื่นชอบที่สุดในการดันดินหรือว่าในการหลากหลายหน้างานนะครับ ผมค่อนข้างจะชื่นชอบ เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ เอส ยู เอช นะครับ คันนั้นก็คือมันค่อนข้างจะขับง่ายนะครับ ขับง่ายแล้วก็กำลัง กำลังแรงม้าก็สูงนะครับ <coughs> เครื่องยนต์น่าจะเป็นเครื่องเดียวกันนะครับ <coughs> แอล ห้าสิบ กับ เอ็ม หกสอง นะ เครื่องยนต์น่าจะเป็นเครื่องยนต์ เออ น่าจะใช่ครับ บล็อกเดียวกัน แต่แตกต่างกันที่ปั๊มนะครับ ปั๊มดีเซลนะครับ ก็ยังถือว่าทีมงานยายนางก็ยังมีงานอยู่นะครับ ก็หลายๆทีมงานก็ไม่มีงานกันนะครับ แต่ว่าทีมงานนี้หางานเก่งครับ ช่วงหน้าฝนส่วนมากก็จะเป็นงานในเมืองกันนะครับโอ้คันไหนมาตกตรงนี้เรียบร้อยแน่ครับ ถ้าแรงๆนี่เข้ามาตกตรงนี้แน่นอนโอ้โหทางไม่อยู่ครับ ฝนตกมาใส่แล้วดินมันอมน้ำอยู่ข้างล่าง ก็ พอได้ถ่ายคลิปรถไถลงช่องนะครับ ก็อาจจะ ไม่ค่อยมันเหมือนช่องอื่นถ่ายนะครับ พอได้มีคลิปรถไถลงช่องกับเขาบ้างนะครับ โอ้โห หนักครับดินแบบนี้หนัก เออ <laughs> เป็นกองดินเก่าครับดำทิ้งไว้ฝนตกลงมาใส่ครับ เหนียวมากครับ มันเป็นดินทามนะครับ ทั้งเหนียวทั้งลื่นคุณผู้ชม ดินทาม <coughs> แบ่งทางให้รถดำวิ่งเข้ามานะครับ โอ้สงสัยพอแล้วครับคุณผู้ชม พักเที่ยงกินข้าว อ่ะนี่ครับเด็กกล้าขั้นหล่อใส่เพชรก็ จอดอยู่นี่แหละ เครื่องของ เอช อี หนึ่งนะครับ โอ้เรียบร้อยครับ <laughs> ร็อกกี้ร็อกกี้ โอ้ โอ้ ดำหมดเลยครับไม่มีลงครึ่งหนึ่งครับ อ่า เอ๊ะรถดำวิ่งกี่คันตอนนี้ ทำไมเห็นวิ่งอยู่สองคันตอนนี้